เตรียมไปใส่ละ walk ปะปะ walk ค่ะ โลมาค่ะ เร็ว on the walk แล้ว ค่ะให้นางโลมาเดิน นี่ค่ะก็คือ ป่านะคะข้างสวนนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เดี๋ยวโฟกัสไปที่นางโรซี่นะคะอุ๊ยอะไรเนี่ย มีคนมาทำอะไร อะไรคะเนี่ย เพื่อนดูสิคะป้าป้า อะไรคะเนี่ย เมื่อกี้นะคะ มีคนมาวัดมาวิดพื้นนะคะต่อหน้าอีผัว แล้วก็ฉันฉันกำลัง แบบดูไมโครโฟนอยู่ว่าเออเนี่ย ไมโครโฟนฉันหาไม่เจอนะคะ เออ แล้วก็แบบ ไปเจอ เขาก็มาแบบวิดพื้นอยู่หน้าผัว ผัวก็งงว่าอะไรอะไรวะ ผัวก็ดู <laughs> เราก็ดู อะไรวะ งงมาก เออ จะว่าเป็นกอเอเหรอ <laughs> ก็ไม่ใช่ ไม่รู้อะ เอองง แต่ว่าฉันถ่ายมาอยู่นะ แต่ว่าไม่อยากจะ ไม่อยากจะเอาลงอะเนาะ ไม่รู้ดิ ไม่น่าจะลงได้นะ เพื่อนๆ ฉันก็ ถ่ายมาเดี๋ยวฉันตัดออกแล้วกัน เออ งงใจวะ <laughs> มันก็ฉันกำลังถ่ายพอดีไง เราพานางโรซี่มาเดินกันนะคะ วันนี้ก็อากาศดีมาก งงมากอะเออดูดีมาแบบมาวิดพื้นไปอะไรเนี่ย งงมาก Keep fit เหรอผัวบอกว่า husband said keep fit he come and do like cardio เหรอ in front of me and and him <laughs> he said somebody keep fit ตลก <laughs> funny we gonna go up there น้องโรซี่จะขึ้นไปทางด้านโน้นนะคะ ฉันก็จะขึ้นทางตรงทางด้านนี้เลย โอเค งงใจมาก ทำไปทั่วคน บางทีก็มาแปลกๆ แบบฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรนะ แต่ว่าค่อนข้างเหมือนจะเป็น จะมีแบบว่า อคตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแหละ ฉันก็ไม่อะไรนะ ฉันก็ทำคลิปของฉันเนาะ ชีวิตใครชีวิตมัน ฉันก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไง โอ้เหนื่อยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ จะมีทางไปด้านนี้ด้วย อันนี้เมื่อก่อนเขาก็ใช้เป็นลานคอนเสิร์ต โอเค โอ้เหนื่อย I'm too old for this รถจ๋า ถ่ายน้องโลมั่ง Celeb dog Celeb dog smell ลูก นางจะฉี่หรือเปล่า นี่ไงคะเพื่อนๆคืออะไรคะเนี่ย เหมือนกวางตุ้งอะค่ะ กวางตุ้งมาก ด้านนู้นก็มีนะ เป็นกระถางเดี๋ยวจะให้ดู เหมือนกวางตุ้งนะ มันกวางตุ้งชัดๆเลยเนาะ มันมีเยอะมากเลย ตรงนี้กำลังเกิด แล้วก็ตรงนี้ ตั้งที่เขาน่าจะปลูกผักเนาะ ถ้าปลูกผักมันจะดีมากเลย ฉันแค่เสนอแนะนะคะ ไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรนะ โอเค มันจะมันจะดีมาก คือทุกคนสามารถเด็ดได้กินได้ คุณก็จะมีคนดูแลให้อะนะ ไม่ต้องไปจ้างคนสวนนะ โอเค นี่นะคะ เพื่อนฉันไม่รู้ว่าอะไรนะ ฉันคิดว่ากวางตุ้ง โอเค เรามาจากด้านโน้นกันนะคะเพื่อนๆ เราจะเดินไปซื้อโดนัท <laughs> เดินไปซื้อขนมกินนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็น canal นะคะ ที่เขาเอาเรือให้มาจอดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็ต้นเชอรี่ไงคะนี่ ที่มาเก็บนะคะเชอรี่อะ โหลนหมดแล้วนะคะ ต้นเชอรี่ที่มาเก็บ เดินเลียบคลองมา ลอนดอนนะคะ อุ๊ย ฉันมาตอนนาฬิกาแน่งๆพอดีเลย นางโลมันรอเจ้าของมัน โล เนี่ยค่ะ ก็มาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซื้อของกลับบ้าน เดินมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินแบบนี้ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ ก็คือ every weekend we walk like this keep fit ตลก <laughs> เขาบอกว่า keep fit husband said keep fit ตลก เดี๋ยวมาวิดพื้นให้ดูไงว่าไม่ฟิตตลก นี่เขาฟิตมากแล้วนะเนี่ย ดูหุ่นเขา slim ไหมเห็นไหม ไม่ใช่หรอกกูแย่งเขากิน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกเมียแย่งกินหมดตลก อะไรซื้อมาอะไรมานางก็ไม่กิน คือกูต้องกินหมดตลก โอเคเพื่อน